สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้การจะมีรถ7ที่นั่งมานำเสนอ พร้อมของแถมของแต่งมูลค่าเกือบ 200,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูกันว่าของแต่งของแถมที่การให้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะคะ 2.4 GT Premium นะคะ คันนี้จะเป็นตัวท็อปสุดขับ 2 นะปี 2018 กันเลยนะ แล้วไมล์นะคะ เพียงแค่ 100,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะคะ การขายในราคาเพียงแค่ 958,000 บาทเท่านั้นนะ แต่อย่าพึ่งนะคะ เพราะสำหรับลูกค้านะที่ดูช่องทาง YouTube ออนไลน์เท่านั้นนะ การลดทันที 20,000 บาทเลยค่ะ คันนี้สำหรับลูกค้าแฟนพันธุ์แท้ YouTube ของเราหรือทางออนไลน์ของเราเท่านั้นนะคะ ลดทันที 20,000 บาท เหลือเพียงแค่ 938,000 บาทเท่านั้นนะคะโหถูกมากๆเลย แล้วราคานี้จะได้ของแถมของแต่งอะไรบ้าง ขึ้นตามนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะโอ้โหหลักๆเลยนะ มีประตูไฟฟ้าหลังนะคะ ติดตั้งประตูไฟฟ้าหลังเพิ่มนะ เป็นแบบอัตโนมัติเลย แล้วก็ ติดฟิล์มนะคะเซรามิกวีคูกันเลยนะคะ ประกันป.1นะคะ ถึงเดือนพฤศจิกาปีนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสด แล้วที่สำคัญนะ จะมีประกันเครื่องเกียร์1 ปีหรือว่า 20,000 กิโลให้เลย แล้วพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ คันนี้ทะเบียนสวยมากๆนะ ทะเบียนก็คือขึ้นตามนี้เลยค่ะ ทะเบียน 9799 นะคะทะเบียนนี้การต้องบอกว่าซื้อขายกันเลยนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆได้มานะคะของแต่งของแถมนี่จัดเต็มจริงๆและสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะพิเศษมากๆเพราะการฟรีแวต 7% นะคะฟรีค่าโอนและของแถมตามที่เห็นเลยค่ะลูกค้าจ่ายเพียงแค่ 938,000 บาทเท่านั้นไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วนะคะทางเรา บริการให้แล้วแถมยังบริการส่งให้ฟรีทั่วประเทศอีกต่างหากโอ้โหของแถมจัดเต็มขนาดนี้ไม่ซื้อก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะและสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์พิเศษไม่แพ้กันค่ะเพราะคันนี้ฟรีดาวเลยค่ะแล้วผ่อนเพียงแค่ 16,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะผ่อนสูงสุดได้ 7 ปีเลยค่ะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% เท่านั้นนะคะลูกค้าจะดาวเพิ่มจะจัดเต็มนะคะจัดฟรีดาวโอ้โหได้ทั้งหมดเลยแล้วของแถมการก็จัดเต็มให้ลูกค้าเลยนะคะเดี๋ยวการจะพามาดูเลยนะคะว่าภายในภายนอกนะคะของแถมของแต่งที่การให้เนี่ยจุใจกันแค่ไหนนี่เข้ามาดูเลยค่ะคันนี้นะคะจะเป็นปี 2018 แล้วแล้วสีเนี่ยจะเป็นสีเทานะคะ ถ้าถามการมันอาจจะเหมือนเทาเข้มขึ้นมาสักเฉดหนึ่งนะคะไม่ใช่บอลเงินนะจะเป็นเหมือน บอลเข้มขึ้นมาอีกเฉดหนึ่งนะคะจะเป็นเหมือนประมาณสีเทาเข้มละกันนะคะนี่คันนี้จะเป็นโฉมปัจจุบันนะคะนี่จะมีก็คือกระจังหน้าแล้วที่ฉีดปัดน้ำที่ฉีดปัดไฟหน้านะคะ นี่โหสภาพสวยมากๆนะคะคันนี้จะเป็นแม็กลาย two-tone นะคะนี่ด้วยตัวท็อปเนี่ยเขาจะมาแม็กลาย two-tone แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะนี่สภาพสวยมากๆนะคะแล้ว นี่กระจกนะคะกระจกมองข้างนี่เขาก็จะมีระบบเตือนจุดอับสายตานะคะอันนี้เลยใช้งานได้ดีมากๆเพราะระบบนี้นะคะเวลาเราขับขี่มันจะทำให้เราลดอุบัติเหตุได้เป็นอย่างดีเช่นสมมตินะคะเวลาเราจะเลี้ยวหรือจะแซงซ้ายแซงขวานะคะคือระบบนี้เนี่ยเขาจะช่วยเตือนถ้ามีรถอยู่เราถ้ามีรถขวางเราอยู่นะคะเราไม่สามารถที่จะแซงได้นะตรงนี้เนี่ยเขาจะขึ้นเลยค่ะปิ๊บปิ๊บปิ๊บนะคะแล้วจะบอกเตือนเราเลยว่าอย่าเพิ่งแซงนะมีรถอยู่ด้านข้างอันนี้เนี่ยดีมากๆนี่คันนี้จะเป็นระบบ push start แล้วนะคะด้วยกุญแจเนี่ยของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ ลูกค้าบางท่านแบบสงสัยเอ้ยคุณการถือกุญแจอะไรอันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ ล็อกเทคนะคะก็คือล็อกเบรกหรือล็อกคลัตช์นั่นเองนะคะก็คือคันนี้เนี่ยใส่ระบบพวกนี้ระบบความปลอดภัยมาหมดแล้วนะคะนี่เลยโห คือริ้วรอยน้อยมากๆจริงแล้วสภาพสวยนี่อย่างที่การบอกเขาติดฟิล์มเซรามิกการอธิบายก่อนว่าฟิล์มเซรามิกเนี่ยนะประโยชน์ของเขาเนี่ยคือ 1 กันความร้อนได้ดีนะคะแล้วอันนี้เป็นของ V-Kool เลยมูลค่านะคะการบอกเลยว่าไม่ต่ำกว่า 2-3 หมื่นบาทนะคะถ้าเป็นติด SUV คือถ้าเรามองจากภายนอกเนี่ยนะคะเข้าไปเนี่ยมันจะดูมืดนะคะแล้วมันจะอำพรางได้ดีส่วนถ้าเราอยู่ข้างในรถนะคะเราจะมองข้างนอกออกมาเนี่ยชัดเจนมันจะทำให้ดูสว่างอันนี้เป็นข้อดีของฟิล์มเซรามิกแล้วที่ฟิล์มเซรามิกดีมากๆเลยก็คือป้องกันความร้อนได้ดีมากๆนะคะราคาของเขาเนี่ยจะค่อนข้างสูงนะคะ นี่ แล้วที่การบอกคันนี้มีอะไรใช่ไหมคะมีประตูไฟฟ้าหลังค่ะนี่เจ้าของเดิมติดเพิ่มนะคะคันรุ่นนี้ไม่มีประตูไฟฟ้าหลังนะคะแต่ก็คือเจ้าของเดิมเนี่ยเขามาติดเพิ่ม ดีมากๆนะคะนี่แล้วน็อตอะไรเดิมนี่การให้ดูเลยนะคะแล้วภายในปาเจโร่เนี่ยจะเป็นสีดำนะคะด้วยตัวท็อปเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าทีวี2จอนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะคันนี้ใหม่มากๆนะคะใหม่เพียงแค่ 100,000 กิโลเท่านั้นนะเข้าสู่ตลอดทุกระยะใหม่ ใหม่จริงๆค่ะนี่การให้ดูซูมเบาะซูมอะไรกันเลยนะคะเพราะใหม่จริงๆแล้วที่สำคัญนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ การมีพรมเข้ารูปให้อีกแล้วอันนี้เนี่ยนะคะ เป็นของใหม่ 100% นะคะเพราะว่าการเนี่ยเป็นคนเอามาใส่ให้ลูกค้าเองนะคะไม่ได้แบบว่าเป็นของใครหรืออะไรเลยนะคะแล้วเป็นด้ายดำแดงของใหม่จะทำให้รถเนี่ยดูสภาพสวยอันนี้การแถมให้ฟรีเลยนะคะนี่โหดีมากๆแล้ว ปาเจโร่นะคะเวลาเราจะพับการใช้งานนะคะง่ายมากๆเราดึงนี่เลยค่ะตรง ข้างล่างนะคะนี่เพื่อที่จะให้เบาะข้างในเนี่ยเขาก็เด้งออกมาแล้วก็ง้างตรงนี้นะคะง้างตรงนี้เลยแล้วก็พับลงไปนะคะเขาจะพับสนิทเลยพอดีอันนี้ แถวที่2มันนอนเยอะไปหน่อยเนี่ยค่ะเขาก็คือจะพับสนิทเลยเดี๋ยวการทำให้ดูเลยดีกว่านะคะนี่เราก็จะง้างตรงนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้แถวที่3เนี่ย ได้นอนเลยนี่เดี๋ยวการทำให้ดูนะคะลูกค้าบางท่านเดี๋ยว มองไม่ออกว่าเอ้ยปาเจโร่เขาพับแล้วมันจะนอนได้ขนาดไหนเผื่อแบบว่าลูกค้าจะเอาไปใช้งานนี่นะคะคือเราง้างอย่างที่การบอกนะคะเราง้างข้างล่างก่อนนะคะแล้วให้เขาเด้งไป แล้วเราก็ง้างปิดเลยนี่ นะคะ นี่โอ้โหและเรียบร้อยมาก แล้วพอมีพรมเข้ารูปเนี่ยลูกค้าเห็นไหมคะว่า มันเรียบร้อยจริงๆ แล้วสภาพเนี่ยมันเนียบมากๆนะคะ สวยมากๆทำให้แบบว่าเวลาเราใช้งานนะคะ จะไปต่างจังหวัดจะปูที่นอนให้เด็กๆนอนข้างหลังอันนี้ปูได้เลยนะคะ หรือแบบไว้ของกลัวว่ามันจะเปื้อนเบาะอันนี้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าพรมเข้ารูปเนี่ยจะแบบว่า รอยเปื้อนรอยอะไรเราสามารถเช็ดเขาได้เลย อันนี้คือข้อดีนะ เดี๋ยวการจะพาไปดูภายในเลยค่ะว่า มีอะไรกันบ้างและใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในที่การบอกใหม่มากๆเลยใช่ไหมคะพอคันนี้เนี่ยโอ้โฮสภาพภายในภายนอกเนี่ยจัดเต็มเลยค่ะนี่ดูด้วยเบาะนะคะเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะแล้วเบาะนี่คือสภาพแบบใหม่มากๆนะคะนี่การให้ดูเลยแล้วคอนโซลอะไรเนี่ยใหม่จริงๆค่ะริ้วรอยนี่น้อยมากๆเลยนะคะด้วยคอนโซลมีลายโครเมียมตัดนี่สวยมากๆ คือการจะชอบตรงนี้ของ ในส่วนของ Pajero มากนะคะ คือเขาจะทำในส่วนของคอนโซลหน้าจอเนี่ยได้โฉบเฉี่ยวจริงๆนะคะเดี๋ยวการสตาร์ทให้ดูดีกว่าเหยียบเบรกกด push start นะคะนี่โอ้โหเสียงแบบว่าดีมากๆนิ่มมากๆเลยนะคะ แล้วจอเนี่ยจะเป็นจอเดิมนะคะที่มาจากศูนย์ป้ายแดงเลยนะคะ นี่จออันนี้จะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ เราก็สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเลยนี่ คันนี้เนี่ยนะคะก็จะมีระบบนำทางนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ก็ได้นะคะ ดูหนังฟังเพลงอะไรได้หมดแล้วเป็นทีวี2จอนะคะ จะเป็นจอนี้กับจอเพดานนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นแอร์ก็จะเป็นแอร์แยกซ้ายขวานะคะนี่เลยโหดีมากๆนะคะ เมื่อเราต้องการเปิดแอร์ข้างหลัง เราก็สามารถที่จะกดปุ่มตรงเกียร์ได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีเบรกมือแล้วไมล์นะคะที่การบอกนี่ค่ะ ไมล์เพียงแค่ 12,000 กว่ากิโลนี่เอง คันนี้นะคะเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะคะ นี่สภาพสวยมากๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ คันนี้นะคะจะมี Adaptive Cruise Control แล้วนะคะ ก็คือเมื่อเราต้องการใช้เนี่ยสามารถกดปุ่มได้เลยนะคะ มันจะเป็นเหมือนกับว่า เขาจะเป็นการช่วยเบรกก่อนชนนะคะ แล้วระบบพวกนี้เนี่ยจะดีมากๆ ระบบของปาเจโร่นี่คือเขาจัดเต็มจริงๆนะคะ แล้วก็ มีพวกกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างก็คือพับปรับไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้าทั้งหมดเซ็นทรัลล็อกก็ไฟฟ้า แล้วก็พวกกระจกก็เปิดปิดไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ คืออย่างที่การบอกการที่ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะของ VCO เนี่ยเวลานั่งอยู่ข้างในเนี่ยนะคะ มันจะไม่มืดนะ มันจะสว่าง คือถ้าลูกค้ามานั่งเนี่ยลูกค้าจะเห็นด้วยสายตาเลยว่ามองไปข้างนอกเนี่ยนะคะ มันจะไม่ได้มืดมาก แต่เวลาที่คนมองกลับเข้ามาเนี่ยมันจะมืดเลยนะคะ อันนี้คือข้อดีของฟิล์มเซรามิกนะ เดี๋ยวการจะให้ดู พวก book service นะคะ แล้วก็ รายละเอียดเลย นี่เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวเขาเรียกว่าล็อกเทคนะคะล็อกเทคเนี่ยจะอยู่ตรงข้างล่างใต้พวงมาลัยนะคะ ก็คือจะทำการล็อกเบรกล็อกคลัตช์นะคะ เพื่อที่จะป้องกันว่าใครจะมาขโมยรถนะคะ อันนี้คือดีมากๆนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งนี่สำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ คันนี้โอ้โหมีประกันป.1 ถึงเดือนพฤศจิกาปีนี้เลยนะคะ สิ้นปีกันเลยนะคะ เดือนพฤศจิกาปี 64 กันเลยนะคะ ลูกค้าซื้อสดยังไม่ต้องทำประกันนะคะ ใช้อันเดิมไปได้เลยนะคะโอ้โหดีมากๆ นี่อันนี้จะเป็นคู่มือโหมาเป็นกระเป๋าเลยนะคะ คู่มืออันนี้จะเป็นคู่มือใช้เครื่องเสียง อันนี้เป็นคู่มือของระบบนำทางนะคะ แล้วตรงนี้นะคะจะเป็นคู่มือและ book service นะคะของปาเจโร่คันนี้อย่างที่การบอกก็คือโอ้โหเขาเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ อันนี้ลูกค้าดูได้เลยนี่เลยค่ะ ทุกระยะจริงๆนะคะ การโชว์ให้ดูเลย แล้วล่าสุดนะคะโอ้โห ลูกค้าซื้อคันนี้ไปยังไม่ต้องไปถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ เพิ่งจะถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเมื่อวันที่ 29 เมษายนนี้เองนะคะโหซื้อคันนี้นะคะ ภาษีพรบก็ยังไม่ต้องต่อเพราะว่าเป็นปี 65 แล้วนะคะ น้ำมันเครื่องก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าเพิ่งจะเปลี่ยนเมื่อเดือน 4 เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะคะ แล้วก็ ซื้อสดนะคะ ประกันป.1 ก็ยังเหลืออยู่เกือบโอ้โหถึงสิ้นปีเลยพฤศจิกาปี 64 นะคะ ซื้อคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ประตูไฟฟ้าหลังก็มีนะ ทะเบียนก็สวยนะ ครบจริงๆค่ะคันนี้ โอ้โห ลูกค้าซื้อไปใช้ได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วนะคะ เพราะน้ำมันเต็มถังเราก็แถมให้ฟรีนะคะ ฟรีค่าโอนนี้ตั้งหากโอ้โหครบจริงๆนะ เดี๋ยวการจะพาไปนั่งข้างหลังดีกว่าว่า นั่งสบายแค่ไหนนะคะ นี่เลยค่ะ นี่แบบหูแล้วใหม่มากๆนะคะ เพราะว่าพอใส่พรมเข้ารูปเนี่ยนะคะ แล้วสีของด้ายเนี่ยแบบว่าใหม่มากๆนะคะ จะทำให้รถเนี่ยของเราเนี่ยดูสวยดูใหม่อยู่ตลอดเวลา อันนี้เนี่ยคือข้อดีของการใส่พรมเข้ารูปนะคะ แล้วเวลาน้ำหกน้ำอะไรเช็ดได้ง่ายมากๆ แล้วนี่การนั่งให้ดูเลยนั่งสบายมากๆ คือการเป็นคนที่ชอบปาเจโร่อยู่แล้วนะคะ นั่งสบายจริง แล้วแอร์เขาเนี่ยจะเป็นแอร์ข้างนะคะ ก็คือแอร์แบบว่า4ช่องเลยข้างหลังไม่ร้อนเลยนะคะ แล้วนี่ทีวีนะคะ ถ้าเราใช้สามารถเปิดได้เลย อันนี้จะเป็นทีวีสำหรับตัวท็อปเท่านั้นนะคะที่จะมีทีวี2จอนะคะ แล้วสำหรับแถวที่3นะคะ เวลาเราใช้งานก็ง่ายมากๆนะคะ คือสามารถที่จะง้างตรงนี้นะคะ ง้าง ตรงนี้เลยแล้วเขาจะตีลังกาไปได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวการทำให้ดู นี่โอ้โห แล้วใครที่จะนั่งแถวที่3ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ คือเดินขึ้นไปนั่งแถวที่3เลย หรือลูกค้าบางท่านถามการว่าอ้าวคุณการถ้าจะพับให้มันเป็น เหมือนกับว่าพับทั้งหมดเพื่อที่จะไว้ของทำยังไง ง่ายมากๆ ง้างนี่เลยค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ นี่ผมเข้ารูป เราทำอย่างนี้นะคะ ลูกค้านะคะสามารถไว้ของได้ทั้งหมดข้างหลังทั้งหมดเลย นี่เดี๋ยวการพามาให้ดูนะคะ นี่เลย ลูกค้าดูได้เลย คือสามารถที่จะไว้ของได้ทั้งหมดนะคะ อันนี้เหมาะกับลูกค้าที่ค้าขายนะคะโอ้โหแบบเอ้ยเราจะทำยังไง เราก็อยากใช้ SUV ด้วยอยากค้าขายด้วยอาชีพเสริมด้วย นี่เลยค่ะ การทำให้ดูเลยง่ายมากๆ เสร็จแล้วเราเอาผ้าหรือเสื่อปูเลยค่ะ แล้วก็วางของที่เราจะไปขายเยี่ยมมากๆนะ หรือลูกค้าที่บอกเอ้ยกำลังจะไปต่างจังหวัดนะคะ ขนของไปให้คนที่บ้านไปให้คุณพ่อคุณแม่ที่ต่างจังหวัดก็ง่ายเหมือนกันนะคะ ไว้ของได้เต็มที่เลยนะคะ หรือเราจะไปเที่ยวขึ้นเขาจะไปเที่ยวดอยนะดีมากๆนะคะ แล้วการขับขี่ของเขาดีมากๆ แล้วเวลาเอาขึ้นก็ง่ายมากๆนะคะ คันนี้เนี่ยการว่าเหมาะกับลูกค้าที่เป็นครอบครัวใหญ่นะหรือครอบครัวที่แบบว่า อย่างที่การบอกคือจะมีอาชีพเสริมหรืออะไรได้ทุกอย่างจริงๆนะคะและเดี๋ยวการจะพาไปดูฝากระโปรงหน้าหรือห้องเครื่องกันดีกว่านะคะนี่จะได้ดูทีเดียวกันให้หมดเลยนะว่าสภาพเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่เลยค่ะจะได้ดูทีเดียวเลย นะคะก็คืออย่างคันนี้เนี่ยที่การบอกเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะลูกค้าไม่ต้องกลัวเรื่องเครื่องเรื่องอะไรเลยนะคะเพราะเครื่องเนี่ยเขามีการดูแล นี่นะคะเข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะก็คือนี่คือห้องเครื่องของเรานะคะโหดีมากๆแล้วเป็นแบบว่ารถเข้าศูนย์ตลอดเครื่องนี่ใหม่กิ๊บเลยนะคะที่กันความร้อนที่อะไรนี่ใหม่มากๆนะคะคันนี้นี่น็อตเดิมเลยค่ะดูได้เลยเดี๋ยวการจะไล่ค่อยๆไล่ให้ลูกค้าดูเลยค่ะนี่ตัวตรงนี้นะคะตัว RH ตัว LH อะไรคือยังอยู่ปกตินี่เลยค่ะ RH ยังปั๊มอยู่เลยนะคะ แล้วจุดแต้มป้ายแดงนะคะจุดแต้มป้ายแดงของเขาเนี่ยยังอยู่ทุกจุดนะคะเพราะว่ารถเข้าศูนย์ตลอดนี่โห สวยมากๆจริงๆนะคะคันนี้คือสภาพแบบใหม่จริงๆนี่การให้ดูเลยดูแบบว่าซูมทุกซอกทุกมุมให้ดูเลยดีกว่านะคะจะได้แบบว่าคุยกันง่ายนะคะแล้วลูกค้าเนี่ยจะได้ตัดสินใจได้เลยว่าเอ้ยคุณการคันนี้เนี่ยสวยจริงๆอย่างที่การบอกหรือเปล่านะคะบางทีเนี่ย เดี๋ยวการปิดก่อนบางทีเนี่ยเราถ่ายแค่รูปใช่ไหมคะบางท่านเนี่ยแบบเอ้ยมันจะสวยเหมือนของจริงหรือเปล่านี่การทำวิดีโอให้ดูเลยค่ะเพราะว่าวิดีโอเนี่ยเราไม่สามารถที่จะตัดต่อหรืออะไรได้เลยนะคะนี่คันนี้เนี่ยอย่างที่การบอกก็คือจะเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะคะ 2.4 GT Premium ตัวท็อปสุดขับ 2 นะคะปี 2018 นะคะแล้วก็ ไมล์เพียงแค่ 110,000 กิโลเท่านั้นนะคะการขายเพียงแค่ เท่าไหร่คะ ตอนแรกนะคะการตั้งอยู่ที่ 958,000 บาทนะคะและสำหรับลูกค้าออนไลน์ของการนะอย่างที่การบอกการลดทันที 20,000 บาทเลยค่ะเหลือเพียงแค่ 938,000 บาทเท่านั้นต้องรีบกันเลยนะคะคันนี้นี่พิเศษสุดๆนะมีประตูหลังไฟฟ้านะคะมี เขาเรียกว่าฟิล์มเซรามิกวีคูนะและที่สำคัญทะเบียนสวยมากๆนะคะทะเบียน 9799 ทะเบียนนี้ซื้อขายกันหลายหมื่นนะลูกค้าลองไป search ดูได้เพราะว่าทะเบียนนี้จะไม่มีเลขข้างหน้านะคะจะเป็นเขาเรียกว่าหมวดเก่าที่ลูกค้าหาใช้แล้วว่าเก็บสะสมกันนะคะและสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะมาดูคันนี้และคันอื่นๆของร้านไลออนคาร์ทำยังไงง่ายมากๆนะคะเพียงแค่ inbox เข้ามาหาการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Line หรือ Facebook นะคะ การดูแลลูกค้าทุกช่องทางเอง หรือจะโทรหาการได้เลยนะคะ การรับสายตลอดเวลานะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งสำหรับลูกค้าที่อยากมาดูรถคันนี้ที่ร้าน เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือ 2 นะคะ ภาษาไทยนะคะ การปักหมุดไว้ตรงนี้เลยค่ะ ขับตาม GPS Google Map มาที่นี่ได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษของการคือบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตก หรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ก็ซื้อรถของร้านไลออนคาร์ได้เลยนะคะ การบริการส่งให้ฟรีช่วงนี้เลยนะคะ เพราะปกติเนี่ยการต้องอธิบายก่อนว่า การบริการส่งเนี่ยนะคะ คือมันจะมีค่าใช้จ่าย เพราะว่าการเนี่ยจะใช้รถยกนะคะ เป็นแบบคันต่อคันเลย เราจะไม่ได้ใช้รถสไลด์ที่เป็นแบบว่าส่งทีเดียว 10 คันนะคะ วันนี้เราจะใช้แบบว่าคันต่อคันเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้รับรถอย่างแน่นอนนะคะ แล้วรถเนี่ยจะไม่เกิดอุบัติเหตุหรือรถเนี่ยจะไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ แล้วรถที่สำคัญลูกค้าเราจะส่งถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะ นี่พิเศษมากๆและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้าที่ออกรถกับเรา การจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อโรคต่างๆ เชื้อโควิดไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ออกรถจากร้านไลออนคาร์ไปเนี่ย รถสวยสภาพป้ายแดงแถมยังปลอดเชื้อโรคอีกต่างหากนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจรบกวนกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือวันอื่นๆเนี่ยการมารีวิวคันไหนให้ดูนะคะ ถูกใจคันไหนแจ้งการมาได้เลย เดี๋ยวการจะดูแลลูกค้าเอง วันนี้การขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ